ปีแรกๆเนี่ยไลฟ์นะพี่ครับมัน เจอ comment อีตุ๊ดมึงดูบอลเป็นเหรอปิดไลฟ์เลยลงเลยลงไลฟ์เลย
อืม
คนดูอยู่300คนก็ลงเพราะงอนใน comment เนี่ยหรือแบบมึงไม่รู้เรื่องเลยมึงเป็นโค้ชหรือไงเก่งนักไปเตะเองงอนลงปิดไลฟ์คนดูพันกว่าคนปิดไลฟ์เลยลงทำไมวะมันจะมีเครื่องหมายคำถามว่าก็กูพูดในที่ของกูพูดในมุมของกูเนี่ยทำไมต้องด่าทออะไรกันขนาดนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แต่ก็มานั่งได้สติจากนั่นแหละหลังจากลงไลฟ์ไปสักครั้งสองครั้งก็จะมี inbox เข้ามาจากแฟนๆเขาบอกว่าเจ๊เชื่อไหมผมรอดูเจ๊เนี่ยตั้งแต่ก่อนเกมนี้เตะจนเกมนี้เตะผมคิดเลยโอ้โหเดี๋ยวจบเกมเจ๊จะไลฟ์ผมจะต้องเข้ามา comment แบบนี้เพราะผมคิดแบบนี้เจ๊จะคิดแบบไหนคิดเหมือนกันไหมจบเกมเจ๊มาไลฟ์แล้วเจ๊ลงไลฟ์เพราะไอ้
อืม
comment อย่างเงี้ยเหรอแล้วผมที่รอเจ๊มาทั้งวันล่ะผมที่รอเจ๊มา3ชั่วโมงล่ะเราก็เลยเออว่ะ
อืม
ทำไมเราไปสนใจ1 comment แล้วเราทิ้งอีก 1,000 คนที่อยู่ในไลฟ์เราไปวะอะไรเงี้ย
อืม
ก็หลังๆก็จะไม่ค่อยหลังๆพอมาอย่างนี้แบบแบนเลยแต่ถ้ามาเห็นต่างกันแบบให้เกียรติกันได้นะแต่ถ้าจะมาแบบด่ากันแล้วบอกก็เห็นต่างกันแต่กูด่ามึงอันนี้ก็ไม่ได้